โอ้พ่อของเราถือพี่น้อง ห้าลูกยี่สิบ พี่น้อง ปกติหน่วยละเจ็ดนี่พี่น้อง ห้าลูกยี่สิบกับลูกละสี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับมะนาวถูกครับพี่น้อง ส้มก็มีได้อพี่น้อง โอ้กระเทียมนี่สองอันสองหาพี่น้องเลย แพงอยู่ครับ โอ้มีแนวซิมฟรีผมพี่น้องเลยแนวซิมฟรีเลยพี่น้อง เดี๋ยวซิม น่า นี่ครับผม อือหือ อืมชิมสมฟรีกันพี่น้อง สมมาซิมฟรีด้วยนี่ หวานมาเนาะนี่ อือหือ โอ้สมซื้อสมพี่น้องเอ้ย สมเปรี้ยวเลย อันนี้พริก เศร้าเศร้าคน โอ้ซื้อไปเฮ็ดให้ลูกกินกันนั่น ดูผลไม้ครับผมพี่น้อง แตงโม สามสิบเก้าคนพี่น้องเอ้ยหน่วยหนึ่ง บักม่วงกะหน่วยละสิบห้าได้พี่น้อง บักม่วงสองสี สี แดงกับสีเขียวพี่น้อง นี่ก็ มีครับผม บักนัดก็มีได้พี่น้องเศร้าคน กีวีลูกละสิบสี่นะครับผม <laughs> เบิ่งหมกแตงพี่น้องหมกแตงนี่ สองลูกสี่สิบครับ โอ้ แตงแพงพี่น้อง ตำหมกแตงกินบ่นี่ นี่พี่น้อง เอาฝากพี่ตอนน้องเบิ่งครับผม ผักหยังน้อนี่ พามาย่างเด่น มาสิซื้อพริกก็ คือสิผัดใส่หยังพี่น้องเลย อันนี้บ่ยังได้พี่น้องท่านท่านอ้อยไฟเด้อครับ ยับเข้าไปอย่างนั้นอย่างนี้ครับผม ไป <laughs> พี่ดาเพิ่นนำเพิ่นทักทายครับผม สำหรับการรับชมเหมือนเดิมครับผมสวัสดีครับและสวัสดีครับผม